สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ หลังจากหายไปหลายวัน เพราะว่า เหนื่อยๆแล้วก็ เครียดๆแล้วก็ขี้เกียจด้วยนะ ก็เลยงวดที่แล้วไม่ได้มาเล่าความฝัน เสียดายคนฝัน69เยอะแต่ปางว่าเป็นอายุ พระเจ้าอยู่หัวทุกคนคงจะตามอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เน้นเลข69ให้ แต่เลข84ที่ให้ไปเพราะว่าบางคำนวณได้84แล้วบางก็ มั่นใจมาก <laughs> เสียดายไม่ออก84แต่ก็ได้69ได้ลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ก็ งวดนี้คำนวณอีกแล้วแต่ว่า ไม่มั่นใจเพราะงวดที่แล้วมันไม่เข้า ตอนที่ไม่คำนวณดันเข้าเนาะ งวดนี้คิดได้19ว่าจะลองตามดู แต่คงไม่ได้อัดเหมือนงวดที่แล้วงวดที่แล้วอัดไปเยอะมากเลย84ไม่ออก งวดนี้คงไม่ออกเนาะ ก็ วันนี้ก็มีความฝันมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมนะคะก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะปังขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝันนะคะ เราไม่ต้องห่วงตัวเลขหรอกเพราะว่า ฝันมันเยอะมากแล้วก็หลายสำนักให้เลขนี่ไม่มีซ้ำกันเลย ตัวเลขของปางก็เหมือนกันเลขเยอะ ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของแต่ละคนว่าเราชอบ ตัวเลขไหนชอบฝันแบบไหนที่เราชอบนะแล้วคิดว่าตัวเลขจะออกตัวปางเองมันก็ยังไม่ confirm นะว่างวดนี้จะออกเลขอะไรแต่8998อั้นหมดแล้ว แต่1221งวดนี้คนไม่สนใจวันเกิดนะยังไม่อั้น ก็วันนี้มีฝันมาเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวขอเล่าทีละใบ วันนี้ปังเปลี่ยนเป็นท่าตั้งนะ ถ้าใครจะดูคลิปก็ ขยายหน้าจอเอานะคะ เพราะว่าเวลาเป็นท่านอนอะ ตัวหนังสือมันมองไม่ค่อยชัดตัวเลขด้วยปังก็เลยทำเป็นท่าตั้ง เวลาเราจะดูเราก็ขยายหน้าจอมันก็จะเป็น แนวตั้งเองนะคะเริ่มจากฝันแรก ผู้หญิงฝันวันที่8ฝันว่าแม่น้ำหนึ่งให้เลข199แล้วก็166 19ก็จะไปชนกับตัวเลขที่บางคำนวณได้เนาะ19ที่บางคำนวณเนี่ยจะเป็นข้างบนนะข้างบนตรงๆ19ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่8ฝันว่าท้องนอนอยู่บนรถเขาบอกว่าน้ำค่ำเนี่ยแตกคารถ เด็กเอาแขนออกมาก่อน แล้วหนูก็เบ่งคลอดเองคลอดบนรถเป็นเด็กผู้ชายขาวตัวใหญ่มาก หน้าตาน่ารักนิ้วสวยยาว แต่เผลอทำนิ้วลูกหลุดข้างซ้าย2นิ้ว เป็นนิ้วกลางกับนิ้วนาง ข้างขวา1นิ้วจำไม่ได้ว่านิ้วไหนนะคะทะเบียนรถที่คลอดบนรถนะอันนี้ฝันนะคะ6891 89 ก็เลขดัง ไอ้ 91 ก็ไปตรงกับที่ปังคำนวณนะ ถ้าซื้อ3ตัวก็จะเป็น 819 ถ้าใครชอบนะคะ 819 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพระ ฝันเห็นคนเนี่ยเขียนเลขที่บ้าน 16/17 แล้วเขาว่าถามเราว่าหมู่อะไร เราบอกว่าหมู่ 7 เขาก็ลงไปเขียนย้ำที่เลข 16 ถ้ากลับหัวก็จะเป็น 19 นะคะ เพราะว่างวดที่แล้ว 1661 ออกไปแล้วเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 10 ฝันว่ามีคนมาบอกเลขข้างหู เลข 251 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 11 ฝันว่าถูกรางวัลที่ 1 2 ใบ 12 ล้าน แต่ละใบซื้อมาคนละที่แต่เลขเดียวกัน ในฝันเนี่ยดีใจมาก โทรบอกทางบ้าน แต่ในความฝันคือ งวดที่เป็นหวยของงวดที่ผ่านมา เขาบอกว่าเลข 261 หรือ 291 นี่แหละ เขาบอกว่าจำได้ จำตัวเลขได้ลางๆ มันก็ตัวเลขเดียวกันนะ เพียงแต่ว่ากลับหัวตัวเลขเอา ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 8 ฝันว่า ถวายสังฆทานกับพระสงฆ์ในโบสถ์ เสียงนอกโบสถ์บอกว่าหวยออก 917 917 อ้าว แคปเก็บไว้อ่านนะคะ วันนี้มี 6 แผ่น กล้องมันไม่ค่อยชัดเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 9 ฝันว่าไปนั่งกินข้าว พอกินเสร็จเนี่ยแม่พาไปซื้อทองเส้นใหญ่ เขาบอกว่าเส้นทองเส้นละ10 บาท ราคา 18,000 บาท เขาก็เลยพูดว่าทำไมถูกจัง เวลาคนฝันว่าทำไมถูก ไอ้คำว่าถูกเนี่ยจะถูกจำนวนเงิน 8,000 บาท ฟังก็ตังหงิดพอมาฝันที่2เขาฝันวันเดียวกัน ฝันว่าท้องแล้วก็คลอดลูกวันที่ 18 8 ปี 2018 ก็จะไปตรงกับฝันว่าทำไมทองถูกจัง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ 9 ฝันว่าน้องมาเรียน 831 ปีที่แล้วออกอะไรนะ 811 ใช่ไหม 811 ข้างล่าง 88 ไหม ถ้ามันจะไม่ผิด ไม่แน่ 811 อาจจะมา 8 กับ 1 2 ตัวเลยก็ได้ ต่อมาผู้หญิงฝัน เขาบอกว่าฝันเห็นรถที่ลอยขึ้นมาเหยียบแผงลอตเตอรี่ รถขี่ลอยขึ้นมาเหยียบแผงลอตเตอรี่แต่ว่าไม่หักเห็นเลขท้าย3ตัวเลข002กับเลขท้าย2ตัว08แล้วหันกลับไปบอกแม่ค้าคนนั้นว่าในนั้นน่ะมีรางวัลที่1นะแม่ค้า นี่ เท่าที่ปางไปอ่านคอมเมนต์คือ รถเครื่องกับรถยนต์ เป็นทะเบียนรถ มันก็งงกับเขาเนาะเขาพิมพ์มา ต่อมาพี่หญิงฝันวันเสาร์ฝันว่าขอนไม้ลอยน้ำมากองเต็ม หน้าที่182ก็มี18อีกแล้ว82ก็ วันเกิดพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่11ฝันว่ารถหายทะเบียน3438ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่2อันนี้ฝันต่องวดนะคะ ฝันว่าจับปลาช่อนตัวใหญ่ได้1ตัว แล้วถามปลาว่าเลขออกอะไรปลาช่อนตอบกลับมาว่า80ปลาช่อนพูดว่า80นะคะ80ก็อาจจะเป็น80อันนี้ปานเขียนเป็นแบบ8แล้วก็10ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่12ฝันว่าถูกหวยเลข882 20 บาทได้เงินมา 18,000 บาท ถ้าใครไม่อยาก ก็แคปเอาไว้ได้เลยนะคะ แต่ว่าบางทีแบบถ้าใครแบบอ่านลายมือปังไม่ออกเนี้ยปังก็อ่านให้ฟังเนาะ เสียงเบาหน่อยนะคะ ดึกแล้วเกรงใจข้างบ้าน ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่9ฝันว่าหยิบลอตเตอรี่มาหลายใบ แล้วเหลือเลข55ที่ไม่ได้ซื้อ พอหวยออกปรากฏว่าออก55เขาบอกว่าเขาเนี่ยเสียใจมากๆคิดว่าอีกใบเดียวทำไมถึงไม่ซื้อมาอย่างน้อยก็ช่วยหลุดค่าลอตเตอรี่ที่ซื้อ ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่9ฝันว่าขี่รถวนไปวนมาหาร้านชาไข่มุก ภาพตัดมายืนหน้าร้านชาไข่มุกมองดูรอบๆเป็นร้านอยู่บนห้างบิ๊กซี แล้วเราเนี่ยขี่รถเครื่องน่ะขึ้นมาบนห้างได้ยังไง พอซื้อเสร็จจะลงยังไงตอนขึ้นขึ้นมาได้ตอนลงลงไม่ได้ เพราะว่ามีแต่บันไดเลื่อน เลยให้พนักงานช่วยดึงตูดรถลงบันได ระหว่างลง รถกลายเป็นจักรยานเฉยเลยทะเบียนรถเครื่องนะคะ283งวดที่แล้วปังก็ เล่น83ไปหลายบาท ตามเจ๊การนะคะเจ๊การจะฝันแม่น เจ๊การ ฝันแต่ว่าแกบอกยังไม่มั่นใจเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่9ฝันว่าแม่เนี่ยอุ้มศพใครไม่รู้ ขึ้นรถไปโรงพยาบาลเป็นผู้ชาย เขาบอกว่าน้ำเหลืองเนี่ยเริ่มไหลเหมือนยังไม่ตายทะเบียนรถ5697ฝันอันนี้ดีมากเลยนะ ที่ว่าฝันเห็นน้ำเหลืองเนี่ยขึ้น น้ำเหลืองมันไหลบนรถน่ะ5697น่ะเหมือนตอนที่พี่นพดล นฤดล ฝันคราวก่อนนู้นที่ว่าออก3ตัวเลยเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่9ฝันว่านั่งกินข้าวกับครอบครัว แล้วก็น้าที่ตายไปแล้วกินเสร็จเนี่ยขี่รถยนต์ไปกับตำรวจ รถเหยียบคนตายคาที่ทะเบียนรถ4799ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่9ฝันว่ารถเครื่องเนี่ยจมน้ำหายวับไปกับตาทะเบียนรถ8536แคปไว้นะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่9ฝันว่าน้องชายบอกว่าเงินออกแล้ว 5,600 อันนี้ปังอาจจะ ไม่ค่อยแน่ใจวันที่นะเพราะว่าปังแคปรวมกันเมื่อวานกับวันนี้ระหว่างวันที่10 11เนี้ย ปังอาจจะบอกวันที่ผิดคงไม่เป็นไรนะคะเจ้าของความฝันมาบอกได้เนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่11ฝันว่าผีเนี่ยเข้าลูก แล้วมาบอกเลข539ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่10ฝันว่าคลอดลูกในบ้าน เป็นเด็กทารกตัวแดงๆเลือดเต็มที่นอนเลยบ้านเลขที่ 84/5 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่10ฝันว่าผู้ชายเนี่ย บอกเลขจะออก049ข้างล่าง93เขาบอกว่าพูดติดต่อกัน3ครั้งย้ำๆค่ะว่าเลขจะออก049ล่าง93พูดอยู่อย่างเงี้ย ต่อมาผู้หญิงฝันว่าซื้อลอตเตอรี่หลายใบจำได้แค่เลขเดียวเลข653แม่แฟนจะซื้อด้วยแต่ว่าหมด คนขายบอกเป็นเลขดังแม่น้ำหนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่10ฝันว่าพี่สาวสร้างบ้านใหม่ ทรงไทยสีแดงแล้วก็พ่น แล้วก็บ่น <laughs> ว่าพี่เขยเนี่ยไม่ดูแลบ้านปล่อยให้รก บ้านเลขที่ 12/7 ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่10ฝันว่ามีคนบอกว่าหวยออก84เราเลยบอกว่าเราซื้อ90จำอายุพระพันปีผิด ล็อกให้ออกจริงๆด้วยแบบนี้คนก็รวยทั้งประเทศนะสิ จริงถ้าออก8448งวดที่แล้วรวย <laughs> มันไหลเนาะเพราะว่าปังเอา กล่องมาตั้ง ให้มันเชิดเชิด ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่10ฝันว่ากลับบ้าน บ้านรกมากหยักไย่เต็มไปหมดกวาดไม่ไหวบ้านเลขที่12ต่อมาพี่หญิงฝันวันที่11ฝันว่าเรากับแม่เนี่ยไปโรงพยาบาล ไปถึงก็แยกย้ายกับแม่ แม่ไปห้องพักผู้ป่วยส่วนเราเนี่ยเดินรอบโรงพยาบาล เดินไปเจอคนต่อแถวตรวจโควิด พยาบาลบอกให้เราเนี่ยช่วยเข็นรถผู้ป่วยหญิงไปหน่อย แล้วเอาเฟสชิลด์ใส่ให้เรา แล้วก็เดินมาหาห้องพักผู้ป่วยเขาบอกว่าเดินวนหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เดินไปเจอผู้หญิง2คนถือบิลมา1ใบ มาเก็บเงินบอกว่าแม่มาขอซื้อของกับเขา ในบิลเนี่ยเขียนสินค้าหลายอย่างมีหลายราคา แต่ยอดรวมเนี่ย950เขาบอกว่าตัวเบ้อเริ่มเลย ตัวเบ้อเริ่มเลย เราถามว่ายังไม่ได้เก็บเงินเหรอเขาบอกว่าแม่มาเอาไปก่อน เราเอามือถือเนี่ยถ่ายบิลเก็บไว้ถึงบ้าน ก็บอกเขาว่าถึงบ้านจะโอนเงินมาให้ เขาบอก950ตัวเบ้อเริ่มเลยนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่11ฝันเห็นแฟนเก่ายิงปืนเพื่อเอาฤกษ์เอาชัย3นัด ถ้าตีเป็นเลขก็83ต่อมาผู้ชายฝันวันที่11ฝันว่าญาติเนี่ยเอารถไป แล้วรถเนี่ยชนกันข้างหน้ารถเนี่ยพังหมดเลยเขาบอกทะเบียนรถ4607เลข07งวดนี้ ถ้าไปดูตามช่อง YouTube ก็ ของ อะไรนะเจ๊แดง แล้วก็เป็นเลขของเจ๊การงวดก่อน แล้วก็ของปู่ อะไรอะ ที่ร่างทรง แม่อะไรสักอย่างหนึ่งอะบางนึกชื่อไม่ออก เห็นให้07หลายคน ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่11ฝันว่าช่วยวิญญาณให้ไปเกิด แล้วเขาให้เลขมา763คนนี้เล่นทุกหวยฝันเนี้ยฝันดีมากเลยนะแต่เสียดายที่ว่าเขาอะเล่นทุกหวยเลยเล่นหุ้นแทบทุกรอบเลยอะ มันก็ไม่รู้วันนั้นมันออกไปหรือยัง อีกใบเดียวแล้วค่ะ ดึกแล้วตีหนึ่งฝ่าแล้วจริงปังง่วงนะ ง่วงมากเลย บางทีลูกค้าก็โทรตามตีสี่กว่าตีหนึ่งกว่าบางทีหลับๆแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาส่งเฟซ ต่อมาผู้หญิงฝันว่ามีคนเขียนเลขให้เลข05ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่10ฝันว่าซื้อเนื้อ แม่ค้าใส่ถุงให้บอกราคา20 บาท เรานึกในใจว่าถูกจัง คำว่าถูกอีกแล้ว แอบมองตรงตาชั่งน้ำหนักเนื้อเนี่ย 0.05 เป็นตาชั่งแบบดิจิตอลนะคะ 0.05 ต่อมาผู้หญิงฝันวันโกนเขาบอกฝันเห็นเลขตัวแดงๆเลย6ตัว เขาจำได้แค่ข้างหน้าเนี่ย40ข้างหลังเนี่ย05ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่10ฝันว่าใส่ซองถวายพระให้ครูบาไก่500 บาท และครูบาไก่เนี่ยยื่นพระให้1เหรียญ พระให้เหรียญพระ1เหรียญก็จะเป็น81อันนี้ถ้าบางตีนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่10ฝันว่า ยืมเงินเพื่อนมา 1,000 แล้วเพื่อนเนี่ยโทรมาทวงแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวให้แม่เอาไปให้ก่อน500แล้วก็ฝันต่อว่าไปยืมเงินน้องคนหนึ่งซื้อน้ำแข็ง500 บาทจะเอามากินเบียร์สักพักเนี่ยน้องเขามาทวงตัง500เขาบอกว่า เขาโมโหก็เลยทะเลาะกัน ต่อมาผู้หญิงฝันว่าไปซื้อกับข้าวเจ้าของร้านเนี่ยหยิบหมูหมักใส่กล่องมาให้ แล้วบอกให้ไปเลือกเอาเนื้อวัว เราก็หยิบมาเต็มกล่อง แล้วก็บอกว่าพอแล้วเจ้าของร้านคิดตัง520 บาท ลูกสาวเจ้าของบอกว่าคิดแค่500ก็พอ จากนั้นเขาก็หยิบพริกมาแถมให้เขาบอกว่าเต็มถุงกับข้าวเลย อันนี้ปังเขียนตั้งแต่กลางวันนะตัวเลขเนี้ย วันนี้ปังไปดูฝันของ ช่องเฮงรุ่งเรือง59ไหมปังจำไม่ได้นะ เพราะว่าปังจะดูช่องของพี่เขาอยู่บ่อยๆเพราะว่า เขาตามเจ๊การเนอะปังก็ เห็นเจ๊การให้แม่นก็คือแอบตามเจ๊การนั่นแหละ ก็ วันนี้มีน้องคนหนึ่งที่ว่าเขาฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วไปจอดที่ศาลพระภูมิแล้วก็ยกมือไหว้ แล้วมี พระภูมิเจ้าที่ ใส่ชุดสีขาวแล้วก็สวมหมวกสูงๆเหมือนเทวดา ตะโกนบอกเลขเขา507ของน้องผู้หญิงนะ507แล้วก็ของคุณยายฝันแม่น งวดนี้คุณยายไม่ได้ฝันแต่ลูกชายคุณยายเป็นคนฝันแทนอันนี้ปังดูในช่อง YouTube เขาบอกเจ้าที่ ไม่รู้ว่าเจ้าที่หรือใครนะบอกเขาอะ ให้ไปบอกคนอื่นด้วยอะเลข250 250ก็ตรงกับ อันนี้เนาะแล้วก็ มันก็ตรงกับที่ซื้อเนื้อ5005ปังก็ว่าเลขไม่ได้สวยนะไม่ได้มีในสมองเลย ทีนี้ฝัน คนเขียนเลขให้ก็ฝันดีเนื้อวัวก็ฝันดีตัวเลขสีแดงก็ฝันดีแล้วก็คนฝันแม่นแล้วก็พระภูมิเจ้าที่ให้507ไอ้เลข07ก็จะไปตรงกับสำนัก หลายสำนักอยู่เลข07งวดนี้นะ แล้วก็อันเนี้ยที่ว่ามีคน เอาบินมาให้เขาบอกตัวเบิ่มเลย950ก็แปลกตัวเลขที่ไม่ดังที่ไม่มีคนคิดถึงแต่ก็มีคนฝันเยอะ ก็แล้วแต่ทุกคนพิจารณาเนาะปังก็คือพูดเป็นแนวทางเฉยๆก็แล้วแต่ทุกคนจะซื้อนะคะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจ ส่วนมากไม่ได้เข้าไป ดูคอมเมนต์ไปตอบคอมเมนต์เพราะว่า ทำงานบางเรื่องเหนื่อยพอเหนื่อยแล้วอยากจะนอนพัก นอนเล่นเกมบ้างอะไรบ้างดูทีวีบ้างอะไรเงี้ย เมื่อยหลังมานั่งทำงานนานๆ ก็ตอนนี้ตีหนึ่งฝ่าและฝ่าปังจะ อัปโหลดทำปกทำอะไรอีกก็น่าจะเสร็จราวๆตีสองตีสองกว่าๆนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะอายุ พระพันปีก็ถ้าใครซื้อได้ก็ซื้อติดๆไว้นะคะ หรือว่าวันเกิดพระพันปีก็คือวันแม่เนี่ยก็คือ12สิงหา แต่คนน่ะจะไปตามอายุพระพันปีเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยออกอายุพระพันปีแล้วงวดที่แล้วออกอายุ พระเจ้าอยู่หัวร10คนจะไปตามอายุแต่คนน่ะไม่ได้ตามส่วนมากไม่ค่อยเล่น12เพราะตอนนี้ปังเข้าไปดู ตามในเว็บอ่ะมันอั้นแล้ว ไอ้8998เหลือตัวละ20 บาท เจ้ามือก็คงจะปิดหมดไม่มีใครซื้อได้แต่ถ้าใครได้ลอตเตอรี่มาแล้วแล้วออก ก็ดีใจด้วยนะคะ ก็พูดเป็นแนวทางเฉยๆออกไม่ออกก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ บางฝันแล้วแต่บางจำไม่ได้แล้ว ฝันในเลข84 <laughs> แล้วเมื่อคืนก็ฝันเยอะอยู่แต่ว่าจำไม่ได้ง่วงก็เลยหลับต่อ ฝันเยอะเลยเมื่อคืน ก็ พูดเยอะเกินแล้วค่ะ ก็พอแค่นี้นะคะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ